อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เจอกันเช่นเคยในช่อง Focus Channel นะคะทุกคน ช่องนี้นะคะมีทั้งความสนุกความฮาแล้วก็เรื่องราวหลอนต่างๆนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาทำละครอะไรหรอก แต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปที่อุโมงค์ใต้น้ำที่เห็นเราแต่งตัวอะไรมาแบบนี้เลยใช่ไหม นี่เลยเราแต่งตัวมาแบบนี้ไว้ผมปล่อยผมสลวยสวยงามแบบนี้ เพราะว่า วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะไปทะเลก็เลยแต่งตัวสบายๆโทนขาวดำโทนสีที่เราชอบเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไม่เอ้ยไม่เอารถใหญ่ไปเดี๋ยวเปลืองน้ำมันอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเอาปั่นจักรยานไปเนาะ ซึ่งเออ สถานที่นี้นะคะ ทุกคนมันจะอยู่ที่ทะเลเนาะ อ่ะก็คือแบบว่า สถานที่นี้นะคะ ทุกคนมันจะแบบว่า เออ มีความแบบว่า เออ ไปตายในทะเลสูง ก็อาจจะเอาไอดีนี้นะคะ ไปหาความลับได้เลย เออ ทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าเราใจร้ายอีก อ่ะ โอเค เดี๋ยวหาว่าเราใจร้าย อ่ะ นี่เลยนะคะทุกคน ไอ ดี นะ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลย โอ้ทำไมจักรยานมันช้าอย่างนี้วะ นี่นะ เรามาปั่นเลน เออ ใกล้ๆคนเดินแล้วเนี่ย ปึ๊บ ลงไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า นั่นไงทุกคนเห็นไหม สังเกตเห็นไหม นั่นแหละ เขาบอกว่านั่นแหละมันจะพาเราสู่อีกมิติหนึ่ง นะ ตามที่เล่ามา อะไรอะ เออ โอเค ก็คือเขาบอกว่ามันจะไปสู่อีกมิติหนึ่งของเกมนี้เนาะ อ่ะ คือตั้งแต่เข้ามานะคะ ก็ โอ้โห โอ้โห ก็ต้องปั่นจักรยานเข้าไปนะ คำเตือนว่าไม่ควรจะเดิน เฮ้ย มันเริ่มได้ว่ายน้ำไปแล้วนะ เออ คลิปนี้ก็อาจจะมีความแบบว่านานนิดหน่อยเนาะ นี่เลย โอ้ ทุกคน ตอนนี้นะคะ มันได้ ว่ายน้ำไปเป็นที่เรียบร้อย ก็คือ
เฮ้ย เลือดจอเต็มเลยว่ะ
เราจะต้อง ว่ายน้ำไปนะคะ อ่ะ ว่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้แหละ โอ้ ทำไมมันไกลจังอะ มาดูกันวันนี้ไปถึงไหนก็จะเอาถึงนั้นนะ ไม่แบบ ไม่ยังไงล่ะ ไม่ยังไงวะ Action นี่แหละทุกคน ไปในสภาพนี้แหละ ไปในสภาพไหนได้ใช่ไหม เออ อาจจะถ่ายแค่ขาเพราะมันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ทุกคน อ่ะเดี๋ยว เฮ้ย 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 เอ้า นี่เห็นไหมทุกคนมันลึกดูลึกกว่าเดิมอะ นี่ทุกคนเหมือนเราจะเจอเมือง เออ เมืองลับแลนะคะ แต่ว่าเมืองลับแลแห่งนี้นะคะ มันจะต้อง ใช้เวลาในการ เอ้ย น่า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 ทุกคน เห็นไหมคลื่นทะเลมันดันเราอ่ะ มันไม่ให้เราไปอ่ะ เออ ทุกคนดูดิ เมืองมันดันเรานะ ไม่ให้เราเข้าไป ซึ่งเออเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังเลยแล้วก็แล้วกัน เนื่องจากว่าตอนนี้คลิปนี้มันแบบว่าเพิ่งได้เวลาแค่สามนาทีนะแล้วก็จะมาทำต่อกันเลยนะคะ คือเราจะมาเล่าต่อว่าจริงๆแล้วอ่ะเกมซากุระเป็นเกมที่แบบว่าจำลองมาจากเหตุการณ์จริงของประเทศเจแปนหรือว่าประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นใช่ค่ะฟังไม่ผิดค่ะ เป็นเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่น ก็คือมันจะมีเรื่องเล่าว่าเออแบบว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยชอบมีภัยพิบัติใช่ไหม เช่นสึนามิเฮอริเคนอะไรต่างๆประมาณนี้ เออ ก็คือมันมีเรื่องเล่านะคะสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆว่า เมืองซากุระความจริงแล้วตรงนี้มันมันไม่ได้แบบว่ามีน้ำมันแบบเป็นเมืองทั่วไปนะ เออ แล้วก็เนื่องจากแบบว่าคลื่นสึนามินะ มันได้พัดถล่มสถานที่แห่งนี้ จึงทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ ต้องมาเป็นเมืองใต้ทะเลนะ จริงๆมันไม่ใช่เมืองลับแลนะจ๊ะทุกคน อย่าเข้าใจผิดกันนะ มันเป็นเมืองที่แบบว่าเคยจมหายไปนะคะ นี่เป็นเมืองที่เคยจมหายไปดูสิ เป็นแบบว่ามันจะดูโบราณนิดหน่อยนะ นั่นเห็นไหมมันจะมีความแบบเอออะไรต่างๆเป็นผ้ามันเป็นเมืองที่จมหายไป ว่าหนึ่งเลยนะคะ คือประเทศนี้หรือว่าประเทศแบบว่าญี่ปุ่นอย่างเงี้ย มันจะชอบจะมีแบบว่าเรื่องราวอย่างนู้นอย่างนี้เลยเนาะ ที่ในเกมซากุระมันมีเนาะ ก็คือ ที่มันมีเกมซากุระขึ้นมานะคือแบบว่าเกมนี้จะบอกว่ามันแบบว่าดีมากเลยสำหรับแบบว่าคนที่นักสงสัยเหมือนกับเรานี่แหละ ก็คือเป็นคนที่แบบว่าเออนักสงสัยอะไรเงี้ยเป็นคนที่ชอบสงสัยนู่นสงสัยนี่อะไรเงี้ยชอบมาหาความลับ อืม ชอบมาหาความลับ ทุกคนคือเหมือนจะจะเป็นทุกคนเห็นตรงนั้นไหมอ่ะ เราจะทำลูกศรชี้ให้ดู หน้าตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวมันไม่เห็น เห็นตรงนี้ไหม เปลี่ยนสีก่อนได้ไหมน่าทุกคน คือทุกคนจะเห็นนะ คือตรงนี้แหละ มันจะเหมือนยากุซ่าสีชมพูเลยนะ อืม ก็คือแบบว่า เออ หูย มันจะเหมือนยากุซ่าสีชมพู ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ แก๊งยากุซ่ามันจะมีมาตั้งแต่สมัยแบบว่าสมัยโบราณแล้ว อืม มันจะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ อืม ก็คือแบบว่ามันก็เลยแบบว่านับสืบต่อกันมา เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ สถานที่ที่ว่าเป็นแบบว่าเกี่ยวกับยากุซ่าที่เป็นยากุซ่าที่แบบว่าเมืองที่จมลงไปนะ ก็คือนั่นแหละ อ่ะ แล้วทำไม อ่ะ อันนี้ข้อนะ แล้วทำไม มันถึงไม่เป็นแบบว่า มันถึงไม่แบบว่าอะไรนะ <laughs> มันถึงไม่มีซากศพไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะ ก็คือบางทีเขาผู้เล่นอาจจะไม่สร้างมานะคะ บางทีผู้เล่นบางคน ผู้เล่นบางคนอาจจะเป็นโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเขาผู้เล่นก็เลยไม่ได้สร้างมา อืม ถ้าทุกคนแบบว่า ไอ้ ไอ้ที่มันจมแบบเนี้ย ถ้าใครเคยดู ถ้าใครเคยดูไททานิกจะเข้าใจนะ อืม ใครเคยดูมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เออ ใครที่เคยดูก็จะเข้าใจแหละทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับเรือใหญ่นะ เรือแบบใหญ่มากเลยแหละ อืม จมในมหาสมุทร เออ อะไรนะ แอตแลนติก เออ ใช่ มหาสมุทรแอตแลนติกนะ นั่นแหละทุกคน ใครเคยดูก็จะเข้าใจ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย อืม ก็จะมีแบบว่าจริงๆแล้วซากเรือมันยังมีนะ แต่ว่าเรื่องนั้นมันไม่ใช่ของประเทศญี่ปุ่นไง มันเป็นของประเทศฝรั่ง อืม ไม่รู้ประเทศไหนแหละ ดูแค่เป็นหนังของยุโรปไม่ใช่แบบว่าหนังญี่ปุ่น ไม่ใช่หนังไทยเลย หนังไทยไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> เออ นี่แหละคือซากที่มันจมอยู่เนี่ยทุกคน คือซาก อ้าว อ้าว ดู ทุกคนเราโดนหลอก ดูก่อน เล่าไปเล่ามามันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เล่าไปเล่ามามันเป็นอะ อ่ะโอเคนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะทุกคน อืม เป็นไงกันบ้างกับเรื่องนี้นะ เป็นไงเราเล่าได้สนุกไหม ถ้าสนุกกดหนึ่ง ไม่สนุกก็กดสองนะคะทุกคน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้แหละนะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ย้ำอีกทีว่าอย่าลืมกดติดตามนะ กดติดตามด้วยนะ กดติดตามไว้เยอะๆเลยนะคะทุกคน ช่องนี้มีความสนุกเยอะอยู่แล้ว อย่าลืมกดติดตามล่ะ บาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ